อ่ะคนต่อไปครับ เชิญครับ
ผู้หญิงที่มีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกจะมีเลือดออกจริงหรือเปล่าคะ
ครับผู้หญิงมีเลือดออกครั้งแรกในการมีเพศสัมพันธ์สมัยอดีตเราเชื่อกันว่าเป็นเพราะว่าเยื่อพรหมจารี ซึ่งภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าไฮเมนมันเป็นเยื่อบางๆซึ่งอยู่ตรงปากช่องคลอดหรือว่าตรงจุดซ่อนเร้นนั่นแหละ นะครับถ้าเกิดไม่เคยมีอะไรผ่านไปเวลามีอะไรผ่านครั้งแรกเยื่อมันต้องฉีกขาดจริงไหม เวลาฉีกขาดถ้าไปโดนเส้นเลือดมันก็จะมีเลือดออกใช่ไหมครับเพราะสมัยก่อนเขาจึงวัดกันว่าถ้าจะเป็นสาวพรหมจารีนั้นการมีความสัมพันธ์ทางเพศครั้งแรกจะต้องมีเลือดออกแต่ในยุคปัจจุบันเราดูแบบนั้นได้ไหมครับไม่ได้แล้วครับเพราะน้องๆเดี๋ยวนี้เล่นกายบริหารครับนะครับกระโดดโลดเต้นบางทีเตะฟุตบอลบางคนไปขี่ม้าบางคนว่ายน้ำนะครับเพราะฉะนั้นขามันยกขึ้นยกลงเยอะไหมเต้นบัลเล่ต์และเต้นอะไรเพราะฉะนั้นมันฉีกขาดไปหมดแล้วจะเลือดออกก็กรณีเดียว ผู้หญิงผู้ชายทำไม่เป็นไม่รู้จักมุม เพราะฉะนั้นผู้ชายที่ฉลาดฉลาดก็ต้องทำให้ผู้หญิงหายเกร็งมันก็ไม่มีเลือดออกใช่ไหมครับแล้วถ้าเกิดเกร็งแล้วทะลุประตูที่ปิดอยู่เป็นไงมันก็ขาดขาดห้าแยกพระพลาชัยก็เสียเวลานอนของหมอต้องมาเย็บอ่ะ